สายงานเทคนิคสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหัวหน้าสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ส่วนภูมิภาคที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่โรงแรมรายาแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลตรีเศรษฐศิริ ตรีศักดิ์ศรี ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่สายงานเทคนิค สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เป็นประธานในการปิดฝึกอบรมสัมมนาหัวหน้าโครงการ ขออภัยค่ะ หัวหน้าสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ส่วนภูมิภาคกองทัพบก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้เข้าฝึกอบรม สี่สิบ คนทั้งนี้ตามที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้อนุมัติให้แผนกโครงข่ายโทรทัศน์ ฝ่ายโครงข่ายโทรทัศน์ระบบดิจิทัล ดำเนินการฝึกอบรมหัวหน้าสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นมา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ได้รับการอบรม ได้รับทราบถึงนโยบายการปฏิบัติงานจากผู้บริหาร และสามารถที่จะนำนโยบายไปประยุกต์ในการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพ เพิ่มพูนเพิ่มพูนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน ทั้งทางด้านเทคนิค ด้านธุรการ และด้านการส่งกำลังบำรุง ระบบการทำงานของเครื่องส่งโทรทัศน์ระบบดิจิทัล รวมไปถึงการปรนนิบัติบำรุง การซ่อมบำรุงอุปกรณ์ การออกอากาศ ให้สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ต่อไป